ม สามสิบสาม เรารักกันเปิดไทม์ไลน์ตั้งแต่วันลงทะเบียนถึงวันที่ได้เงิน สี่พัน บาทนะครับรวมถึงบอกสี่เงื่อนไขได้สิทธิ์ม สามสิบสามเรารักกันได้เงิน สี่พัน บาทนะครับผมใครที่จะอยู่ในสี่เงื่อนไขนี้นะฮะคุณจะได้สิทธิ์เงิน สี่พัน บาทนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมารู้กันว่าใครจะได้บ้างนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับตั้งแต่เปิดไทม์ไลน์เลยตั้งแต่ลงทะเบียนถึงได้เงินนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันทีละอย่างนะครับผมข้อมูลนี้เนี่ยต้องขอบคุณทาง กระทรวงการคลังนะฮะแล้วก็ จากกระทรวงกระทรวงแรงงานนะครับผมแล้วก็ นะทางกรุงเทพธุรกิจด้วยนะครับขอบคุณมากครับอ่ะเรามาดูกันเลยครับ อัปเดตไทม์ไลน์ครับโครงการม สามสิบสามเรารักกันหลังธนาคารกรุงไทยยืนยันช่วงเวลาชัดเจนแล้วนะฮะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเนี่ยเปิดเผยไทม์ไลน์โครงการม สามสิบสามเรารักกันที่ได้ข้อสรุปชัดเจนแล้วนะครับภายหลังจากที่ได้ส่งหนังสือไปยังกระทรวงการคลังนะ ก็คือมีกระทรวงแรงงานกระทรวงการคลังซึ่งช่วงเวลาลงทะเบียนได้รับการยืนยันจากธนาคารกรุงไทยเรียบร้อยแล้วนะฮะ เมื่อวันที่หกกุมภาพันธ์หกสี่เนี่ยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเปิดเผยถึงความคืบหน้าโครงการม สามสิบสามเรารักกันตามที่นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะฮะกระทรวงแรงงานภายใต้การกำกับดูแลของรองนายกรัฐมนตรีได้กำชับให้ช่วยดูแลพี่น้องแรงงานจากผลกระทบโควิด สิบเก้า นะครับรวมทั้งนายจ้างผู้ประกอบการให้เหมือนคนในครอบครัวแต่ทุกสิ่งทุกอย่างต้องปฏิบัติภายใต้กรอบของกฎหมายและได้สั่งให้กระทรวงแรงงานหารือกับกระทรวงการคลังนะครับสำนักงบประมาณนะครับว่างบประมาณพอไหมนะสภาเศรษฐกิจ สภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติสสสชนะฮะเพื่อหาแนวทางในการนะฮะเพิ่มการเยียวยาแก่ผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามให้เท่าเทียมกับกลุ่มอื่นๆที่รัฐได้ช่วยเหลือไป แล้วนะครับผม ก็คือให้เท่าเทียมกับกลุ่มอื่นที่จะได้ช่วยเหลือไปแล้วนะฮะ เพื่อแบ่งเบาภาระค่าครองชีพของผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า รัฐบาลจึงเยียวยารายละ สี่พัน บาทคุณจะได้ สี่พัน บาทแบบแน่ๆนะฮะถ้าเกิดคุณอยู่มาตราสามสิบสามนะครับ อ่ะเรามาดูกันต่อครับโดยมีเงื่อนไขได้สิทธิ์ม สามสิบสามเรารักกันได้เงิน สี่พัน เนี่ยดังนี้นะฮะ มีอยู่สี่เงื่อนไขมาดูกันว่าคุณจะมีโอกาสได้ไหมนะครับข้อที่หนึ่งครับคือ คุณต้องเป็นผู้ที่มีสัญชาติไทยก็คือเป็นคนไทย นั่นเองครับข้อที่สองครับคือเป็นผู้ที่ประกันตนมาตราสามสิบสามถ้าคุณเป็นคนประกันตนมาตราสามสิบสามอยู่แล้วคุณได้เงิน สี่พัน ครับข้อที่สามครับไม่เป็นผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ นะฮะ นี่นะครับข้อนี้นะครับสำคัญมากข้อที่สามคือไม่เป็นผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพราะอะไรครับเพราะว่าผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้รับการเยียวยา รอบนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็คือได้ไปเลยนะฮะ เรียบร้อยแล้วตอนนั้น ที่เราบอกกันไปแล้วและกลุ่มข้อที่สี่ครับเงื่อนไขก็คือไม่มีเงินฝากในสถาบันการเงินรวมกันเกิน ห้าแสน บาท หมายความว่าทุกบัญชีธนาคารของคุณเนี่ยเอามากองรวมกันนะเอาเงินทุกธนาคารมาบวกรวมกัน ไม่เกิน ห้าแสน บาทนะครับถ้าเกิดคุณอยู่ในเกณฑ์สี่ข้อนี้นะครับคุณได้เงิน สี่พัน บาทชัวร์นะครับ อ่าเรามาดูกันต่อครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการแรงงานเนี่ยนี่ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะครับยังกล่าวได้ว่าล่าสุดส่งหนังสือไปให้กระทรวงการคลังและธนาคารกรุงไทยนะครับได้ยืนยันระยะเวลาดำเนินการขั้นตอนต่างๆมาแล้วนะฮะ โดยกำหนดไทม์ไลน์ดังนี้นะครับไทม์ไลน์ที่ผมจะบอกตั้งแต่ลงทะเบียนถึงวันที่ได้รับเงินเลยนะฮะ อ่าเรามาดูกันครับ ไทม์ไลน์ที่หนึ่งครับก็คือหนึ่งก็คือลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ม สามสามเรารักกัน ดอท คอม นะฮะเดี๋ยวจะมีเว็บไซต์ทำขึ้นมานะครับ และตรวจสอบการได้รับสิทธิ์เนี่ยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ถึง เจ็ด มีนาหกสี่นะครับ อ่าและตรวจสอบการได้รับสิทธิ์ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ถึงมีนาหกสี่นะครับอ่ะ ต่อไปครับสองก็คือ ธนาคารทำการตรวจสอบข้อมูลรวมทั้งประมวลผลคัดกรองวันที่ แปดถึงสิบสี่ มีนาคมหกสี่นะครับ ตรงนี้ธนาคารจะทำการตรวจสอบข้อมูลนะครับผม วันที่ แปดถึงสิบสี่ มีนาหกสี่ต่อไปสามครับกดใช้งานและกดยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชัน Paotang วันที่ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด มีนาหกสี่นะครับก็คือตรงนี้วันลงทะเบียนเนี่ยก็คือ ยี่สิบเอ็ดถึงเจ็ด มีนาหกสี่นี่คือวันที่ลงทะเบียนแล้ววันที่คุณจะตรวจสอบได้ว่าคุณธนาคารเนี่ยเขาจะเอาข้อมูลคุณไปตรวจสอบครับในวันที่ แปดถึงสิบสี่ ครับ ถ้าตรวจสอบดูว่าได้ไหมนะครับผมนะฮะ คือ ไอ้ตรงนี้เนี่ย ภายใน ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ถึง เจ็ด มีนาตรงนี้เขาบอกว่าลงทะเบียนและตรวจสอบการได้รับสิทธิ์แสดงว่าลงทะเบียนภายตั้งแต่วันแรกคือ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะครับผม แต่การตรวจสอบสิทธิ์เนี่ยเขายังไม่ได้สรุปแน่ชัดว่าวันวันไหนนะครับแต่ว่าประมาณนะครับว่าเป็นวันที่อยู่ประมาณในช่วงเวลาที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ถึง เจ็ด มีนานะครับว่าจะเป็นวันไหนนะครับ ธนาคารก็จะทำแต่แต่พอจบตรงนี้ปุ๊บนะฮะเจ็ดมีนาธนาคารก็จะทำการตรวจสอบคัดกรองอีกทีหนึ่งด้วยนะครับผม อ่ะตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีการประกาศให้ละเอียดมากขึ้นชัดเจนครับแต่มาปัจจุบันนี้ไทม์ไลน์เป็นแบบนี้ครับอันนี้คือกดใช้เงินกดยืนยันตนผ่านแอป Paotang นะครับวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบห้า มีนานะครับต่อไปนะฮะ สีก็คือได้วงเงินผ่านแอป Paotang หนึ่งพัน บาทในวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบเก้า และวันที่ห้า ยี่สิบสอง ยี่สิบเก้า มีนาและวันที่ห้ากับสิบสอง เมษายนนะครับ ก็คือรวมกันแล้วเนี่ยก็คือได้ สี่พัน บาทนะครับ ยี่สิบสอง หนึ่งพัน ยี่สิบเก้า หนึ่งพัน เป็น สองพัน ห้า สามพัน สิบสอง เมษายน สี่พัน นะครับแล้วก็มีห้าตรงนี้ด้วยนะครับ นี่นะครับ ห้าก็คือเริ่มใช้จ่ายซื้อสินค้าและบริการกับร้านค้าภายในโครงการเราชนะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มีนาถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หกสี่ นะครับ ยี่สิบสอง มีนาถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หกสี่ คุณก็จะได้เงินตรงส่วนนี้ไปนะครับทั้งนี้คาดว่าจะมีผู้ประกันตนม สามสิบสาม ที่เข้าข่ายมีสิทธิ์ได้รับเงินเนี่ย เยียวยาในครั้งนี้ก็คือจำนวน เก้าจุดสองเจ็ด ล้านคนนะฮะ ก็คือวงเงินเนี่ยก็คือประมาณ สามหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย ล้านบาทนะครับ ขณะเดียวกันครับมีการกำหนดระยะเวลาดำเนินการขั้นตอนต่างๆมาแล้วก็คือดังนี้นะครับที่ผมบอกหนึ่งก็คือลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ม สามสาม รักกัน ดอท คอม นะตรวจสอบการได้รับสิทธิ์ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ถึงเจ็ดมีนา สองธนาคารทำการตรวจสอบข้อมูลทั้งประมวลผลการคัดกรองนะวันที่แปดถึงสิบสี่มีนา สามก็คือกดใช้งานก็คือภายในแปดภายในตั้งแต่ แปดถึงสิบสี่มีนาธนาคารก็จะกดคัดจองอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็สามก็คือกดใช้งานและกดยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชัน Paotang อันนี้สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ดมีนาอันนี้พูดไปแล้วนะครับผมได้วงเงินผ่านแอป Paotang หนึ่งพัน บาท ยี่สิบสอง ยี่สิบเก้ามีนา ห้า เจ็ด ห้า สิบสองเมษายนนะครับเป็น สี่พัน เริ่มใช้จ่ายซื้อสินค้า ยี่สิบสองถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคมอ่านี้พูดไปแล้วนะครับผม โอเคครับและนี่ก็คือไทม์ไลน์ทั้งหมดนะครับ ก็คือให้คุณจำไว้นี่คือสรุปเลยนะครับ โครงการม สามสามเรารักกันครับเพื่อช่วยเหลือแบ่งเบาค่าครองชีพของผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามที่รับผลกระทบจากโควิดนะฮะ ผู้ได้รับสิทธิ์ก็คือได้ สี่พัน มีสี่เงื่อนไขครับก็คือสัญชาติไทยเป็นผู้ประกันตัวมาตราสามสิบสามไม่เป็นผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่มีเงินฝากทุกบัญชีนะครับรวมกัน ห้าแสน บาทนะครับผู้มีสิทธิ์ได้ก็คือ เก้าจุดสองเจ็ด ล้านคนวงเงินประมาณ สามหมื่นหนึ่ง สามหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย ล้านบาทนะครับ ช่องทางการให้บริการก็ผ่านแอปพลิเคชัน Paotang เริ่มลงทะเบียนในช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์นะครับก็ประมาณยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะที่เมื่อกี้บอกสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เริ่มใช้สิทธิ์ตั้งแต่มีนาถึงพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ผ่านร้านค้าเดียวกับโครงการเราชนะ โครงการเราชนะก็จะมีร้านที่เข้าร่วมก็มีโครงการร้านเราชนะนะครับที่เป็นร้านโครงการเราชนะร้านคนละครึ่งร้านธงฟ้าประชารัฐนี่ได้หมดครับ ก็จะได้สี่ครั้งสัปดาห์ละ หนึ่งพัน บาทนะครับอ่าโอเคครับช่วงมีนาถึงเมษาก็ได้เงินครบ สี่พัน นะครับไม่มีจำกัดวงเงินเหมือนเดิมโอเค ต่อไปอันนี้ก็คือไทม์ไลน์ครับ ยี่สิบเอ็ดมีนายี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ถึงเจ็ดมีนาลงทะเบียนผ่านเว็บและตรวจสอบได้รับสิทธิ์นะครับ แปดถึงสิบสี่มีนาธนาคารที่ทำการตรวจสอบข้อมูลรวมทั้งประมวลผลคัดกรอง สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ดมีนากดใช้เงินและกดยืนยันตัวตนในแอป Paotang นะครับยี่สิบสอง ยี่สิบเก้ามีนาห้าสิบสองเมษาก็ได้รับวงเงิน หนึ่งพัน บาทเป็น สี่พัน นะครับรวมกันเริ่มใช้จ่ายซื้อสินค้าตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองมีนา จนถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคมนะครับก็คือได้เงินวันแรกก็ใช้จ่ายได้เลยนะครับ ใช้จ่ายที่เราชนะนะครับแต่ถ้าเกิดคุณจะทบทวนสิทธิ์สมมติคุณไม่ได้สิทธิ์ทบทวนสิทธิ์ก็คือ วันที่สิบห้าถึงยี่สิบแปด มีนาแล้วนะครับผมก็แสดงว่าจะประกาศชัดเจนเนี่ยว่าใครได้ไม่ได้ก็คือภายในแปดถึงสิบสี่มีนาครับและทบทวนสิทธิ์ก็คือสิบห้าถึงยี่สิบแปดมีนาคมทบทวนสิทธิ์แล้วก็ยี่สิบเก้าถึงสี่เมษายนยี่สิบเก้ามีนาถึงสี่เมษายนก็ธนาคารทำการตรวจสอบข้อมูลคัดกรองอีกรอบ ห้าถึงสิบเอ็ดเมษายนกดใช้เงินใช้งานและกดยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชัน Paotang นะครับแล้วก็ห้า สิบสองเมษายนหกสี่ได้วงเงินผ่านแอป Paotang สองพัน บาทนะครับอันนี้คือถ้าในกรณีที่คุณเป็นรอบสองนะครับผมคือรอบแรกไม่ผ่านนะครับรอบสองกดทบทวนสิทธิ์แล้วก็ห้าเมษายนถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาได้เริ่มใช้จ่ายซื้อสินค้าและบริการให้กับก็คือได้ใช้ช้าหน่อยก็คือได้ใช้วันที่ห้าเมษายนถึงสามสิบเอ็ดพฤษภารอบแรกได้ใช้สิบ ยี่สิบสองมีนาถึงสามสิบพฤษภานะครับ แต่อันนี้เนี่ยรอบแรกคุณจะได้เงินไปเลยนะฮะ สองพัน บาทนะครับผมแอปพลิเคชัน Paotang โอเคนะฮะแล้วสุดท้ายก็รวมกันเป็นก็เป็น สี่พัน บาทนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ครับถ้าอยากรู้ข้อมูลตรงไหนบอกผมใต้คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้นะครับ ยังไงตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวก็จะมีข้อสรุปอีกข้อสรุปหนึ่งที่จะออกมาในวัน ที่จะมีประชุมครม.นะครับผมอันนี้เป็นมติเดี๋ยวจะมีมติของครม.และสรุปชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งตอนนั้นก็ประมาณเดี๋ยวมีช่วงนั้นเดี๋ยวผมจะทำคลิปอัปเดตเพิ่มให้แล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ครับมาแจ้งให้ฟังละเอียดมากที่สุดในเวลานี้แล้วครับสำหรับตอนนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับสำหรับวันนี้ผมต้องไปแล้วครับสวัสดีครับ